สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน 2565 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ @muaydung แอดมวยดังสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทำการแข่งขันเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องไกลวิสุทธิ์รังสีอะคาเดมี่นะครับพิกัด101ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้จิ๋วมา 101.5 ลด .5 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องไกลมา 101.1 ลดไป .1 นะครับคู่นี้เนื้อตัวสวยนะครับความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับเรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้จิ๋วเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับเหมือนเป็นเจ้าบ้านนะครับชกที่นี่เป็นประจำเลย3ไฟชกไว้ที่นี่นะครับแล้วก็ชนะรวดเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก้องไก่นี่ส่วนใหญ่จะชกอยู่แถบสายศึกเพชรยินดีนะครับแถวเวทีรังสิตนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นมาเยือนนะครับดูว่าสภาพแวดล้อมบรรยากาศต่างๆบนเวทีดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้จิ๋วดูจะได้เปรียบนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับเป็นมวยเพศเปิดเกมชวนทะเลาะถูกยุคถูกตลาดอยู่แล้วนะครับเซียนมวยกล้าลงทุนนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนผู้มาเยือนอย่างก้องไก่วิสุทธิ์รังสีอะคาเดมี่ไปได้แบบสนุกเลยนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้จิ๋ว 5-4 ครับ แล้วก็มองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสายฟ้าสจวิชิต8ริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์ดัม WMC และไมมวยไทยนะครับพิกัด146ต่อ148ปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสายฟ้าต่อย146ก็มา146ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์ดัม เฮอร์ดัมก็มา148 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเช่นเดียวกันนะครับคู่ที่ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเฮอร์ดัมจะได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับคู่นี้เรทเปิดคู่ขี้เลยนะครับใครต่อรองนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสายฟ้าสจวิชิต8ริ้วเป็นนักมวยคนไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเฮอร์ดัมนี่เป็นนักชกจากตุรกีนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสายฟ้าซึ่งเป็นนักมวยไทยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินต้องบอกว่าเป็นประเภทอาวุธหนักแรงรุนแรงนะครับซ้ายนับขวาน็อกนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับต้นๆถือว่าอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกเลยนะครับ2ไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฮอร์ดัมนี่ชนะน็อกมาทั้ง2ไฟเลยนะครับต้นๆอันตรายนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสายฟ้าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยคนไทยนะครับไปปลายก็น่าลุ้นแล้วก็น่าเชียร์นะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเฮอร์ดัม WMC และไม้มวยไทยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้เลทใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสายฟ้าสจวิชิต8ริ้วนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมดูดีกว่าครับ มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือชาติทวีอภิชาติมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชิงยืนจิตเมืองนนท์นะครับพิกัด132 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติทวีก็มา132 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรเชียงยืนมา 132.2 ลดไป 0.2 นะครับคู่ที่ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับบรรยากาศหน้าเสือก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเชียงยืนเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์นะครับเป็นเหมือนมวยของทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศดูดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับดูว่ากระดูกมวยชื่อมวยมาก่อนนะครับชกมวยมานานแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสภาพร่างกายนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับชาติทวีชกเป็นประจำสม่ำเสมอเคลื่อนไหวเป็นประจำร่างกายดูดีกว่านะครับเพชรเชียงยืนก็หายจากเวทีเมืองกรุงไป 5-6 ปีเลยนะครับไฟนี้กลับมาเยือนเมืองกรุงเป็นไฟแรกนะครับในรอบ 5-6 ปีก็ดูว่าร่างกายดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงชาติทวีที่ชกเวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับดูว่าการยืดระยะท้ายๆน่าจะดีกว่านะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์เสมอครับคู่นี้เสมอฝ่ายน้ำเงินเพชรเชียงยืนนะครับแต่ว่าอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาติทวีอภิชาติมวยไทยนะครับกระดูกชื่อมวยเป็นรองหน้าเสือบรรยากาศเป็นรองแต่สภาพร่างกายดูดีกว่าแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเชียงยืนอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชาติทวีอภิชาติมวยไทยครับ ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ปรับเปลี่ยนนะครับเดิมทีเป็นทางด้านศักดิ์เล็กโกโก้แลนด์เชียงรายนะครับแต่ว่าศักดิ์เล็กนี่ป่วยนะครับแจ้งถอนไปกระทันหันเลยนะครับทางด้านทางโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมาเข้าเวรแทนก็คือพงศิริสสต้อย8ริ้วนะครับมาเข้าเวรแทนนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ชกพิกัด120 ปอนด์นะครับช่วงเช้าก็มา120 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้อาจจะรู้ตัวกระทันหันนะครับมาแทนกระทันหันอาจจะไม่ต้องชั่งเลยนะครับก็ ความสูงความยาวนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าแล้วก็ที่สำคัญเคยปะทะกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงครับวัชรพลที่เคย เบียดเอาชนะคะแนนมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้การเตรียมตัวดูดีกว่านะครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องน้ำหนักนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ามาแบบใหญ่ๆนะครับไม่ต้องชั่งเลยนะครับดูว่าน้ำหนักสบายๆน่าจะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักนะครับได้เปรียบเรื่องน้ำหนักแต่ว่าเรื่องการเตรียมตัวก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวัชรพลพีเคแสนชัยเป็นนักมวยตัวยืนดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับดูบทเบียดไปแล้วก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ วัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับดูว่าน้ำหนักอาจจะดูเสียเปรียบนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้มาแบบไม่ต้องชั่งนะครับแต่ว่าเรื่องการเตรียมตัวเป็นทางด้านฝ่ายแดงวัชรพลพีเคแสนชัยดูดีกว่าแน่นอนนะครับไปปลายน่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านพงศิริสสต้อยแปดริ้วยำแกนไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเลทหลังชั่งนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลเป็นต่ออยู่ในราคา11-8นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับมวยชอบของมวยดีวิถีไทยวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์ครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณครับคู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือ ฝ่ายแดงมีการสลับปรับเปลี่ยนมุมนะครับฝ่ายแดงก็คือประตักมงคลลักกี้บันเทิงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือสเตฟานเลขาหมาน้อยนะครับพิกัด115ปอนด์นะครับมวยช่วงชาทั้งคู่ก็มา115ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวนี่ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับทางด้านประตักมงคลนะครับฝ่ายแดงนะครับเป็น นักชกจากจังหวัดสงขลานะครับเดิมทีก็ใช้สีเสื้อซินบีมวยไทยนะครับแล้วก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เปลี่ยนมาใช้สีเสื้อลักกี้บันเทิงนะครับมีทางด้านเสี่ยอุ้มลักกี้บันเทิงนะครับให้การสนับสนุนนะครับก็เลยมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไทยราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับดูในสายทีมงานคนจัดนะครับดูว่าบรรยากาศ บนเวทีก็น่าจะไม่เสียเปรียบใครแน่นอนนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเข้าร่วมชิงชัยมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 นะครับที่กำลังจะเปิดตัวทั้งคู่นะครับก็เหมือนกับว่ามาประเดิมนะครับเพื่อประลองฝีไม้ลายมือกันก่อนที่จะเข้าร่วม ชิงชัยมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 นะครับก็ทางด้านประตักมงคลนี่ก็เป็นมวยครบเครื่องนะครับเปิดเกมสาดแข้งนะครับต่อยหมัดปั้มต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับปั้มรัดบัตตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็แพ้ไป2นะครับชนะ1ฝ่ายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสเตฟานนี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิริลักษณ์มวยไทยนะครับมีหมาน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นหัวหน้าคณะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงขวางหน้าขวางแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับก็ดูว่าบรรยากาศดูเป็นรองทางด้านประตักมงคลนะครับแต่ดูว่าเรื่องร่างกายนะครับดูสภาพร่างกายดูทางด้านฝ่ายสเตฟานดูจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำมากกว่านะครับส่วนทางด้านประตักมงคลนี่ก็ช่วงหลังๆก็อาจจะชกอยู่แถบเวทีบ้านเกิดนะครับบ้านเกิดอยู่แถบ ภาคใต้สงขลาซะส่วนใหญ่นะครับในเวทีเมืองกรุงนี่ดูแล้วเป็นรองทางด้านสเตฟานเลขาหมาน้อยนะครับเรทนะครับเรทหลังชั่งนี่เปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสเตฟานเลขาหมาน้อยนะครับดูว่าเคลื่อนไหวอยู่ที่เมืองกรุงเป็นประจำมากกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านประตักมงคลลักกี้บันเทิงไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1เรทใครต่อรองนะครับหลังชั่งนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสเตฟานเลขาหมาน้อยครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงก็คือพลอยขาวสอสละชีพหรือว่าจอพัทริยานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทหารเอกนายกเอท่าสาลานะครับหรือว่าสจอวยพรศรีพิกัด114ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงพลอยขาวมา 113.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทหารเอกมา114ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทหารเอกจะเหลื่อมๆนิดๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลอยขาวนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเสี่ยเกมเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองเป็นหัวหน้าคณะและก็เป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีทางด้าน นายกจำเริญสละชีพนะครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเข่าอาชีพเลยเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันปอใจปลายแรงนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับเป็นมวยประเภทตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับชกกับใครนี่ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมเลยนะครับเปิดเกมชวนทะเลาะตลอดเลยนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีแพ้1ฝ่ายแล้วก็ชนะ2ฝ่ายนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินทหารเอกนี่เป็นนักชกจากระนองนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะครับมีทางด้านเสียตู่นายกเอธาสาลานะครับสุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลนะครับแล้วก็มีนายกอภินันท์ชาวลิตนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทหารเอกนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมาศอกสู่รุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่มีการหายไปพักหนึ่งนะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายเป็นรองทางด้านฝ่ายแดง พลอยขาวสอสละชีพนะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสืออยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับพลอยขาวสอสละชีพนะครับทีมงาน PK แสนชัยนะครับแล้วก็มีทีมงานสอสละชีพนะครับประธานวอนี่ดูว่าหน้าเสือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับดูว่า ค่าคู่ขี้สูสีนี่ทางด้านฝ่ายแดงพลอยขาวน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าหน้าเสือใหญ่ๆค้ำตลอดเลยนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับพลอยขาวสอสละชีพเป็นต่ออยู่ในราคา11-8นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลอยขาวสอสละชีพนะครับหน้าเสือใหญ่ๆนะครับน่าจะดันสู้แน่นอนนะครับบรรยากาศไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านทหารเอกนายกเอท่าสลาไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลอยขาวสอสละชีพนะครับเลทเป็นต่ออยู่ในราคา11-8ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเจริญพรสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับหรือว่ายอดมนุษย์นะครับเจพาวเวอร์รูปภูเก็ตนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ10แสนสอแสนแก้วนะครับหรือว่าต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตหรือว่านกเขากม11พิกัด134ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเจริญพรมา 134.4 ลด.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงิน10แสนมา135ลดไป1ปอนด์นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจริญพรจะได้เหลื่อมนิดๆนะครับเจริญพรนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับมีทางด้านเสี่ยอันสุขุมวิทนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีหลวงพี่น้ำฝนนะครับเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมนะครับจังหวัดนครปฐมเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธรวดเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับวงในไล่แขนขวางค้ำแทงรุนแรงแล้วก็ศอกสวนอันตรายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคยเอาชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้อีกมาแล้ว1ครั้งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ10แสนนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับคล้องคอกดตีเด้งตีนะครับหมัดศอกสุดรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับแต่ว่าคู่นี้พลิกสถิตินี่เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจริญพรนะครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝนที่เอาชนะคะแนนมาได้1ครั้งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ10แสนนะครับจังหวะฝีมือวงนอกนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจริญพรนะครับส่วนเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยบูสู้ดุดันนี่ก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ10แสนนะครับต้นๆมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับน่าจะใช้จังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมอาวุธเร็วกว่าวงนอกทำได้ดีกว่านะครับน่าจะชิงทำก่อนนะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับปลายๆนี่ประคองตัวดีๆเก็บกันอาวุธดีๆน่าจะ ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้าน10แสนสอแสนแก้วไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเจริญพรเป็นต่อ 5-4 ครับก็คู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจริญพรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนน10แสนสอแสนแก้วไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งครับ ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัววางทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ @muaydung แอดมวยดังสมัครฟรีรับยุสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือก้องเกียรติทอพาน49นะครับหรือว่ายอดเซียนต่อบ้านตาลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยาพอพนมพรนะครับหรือว่าสิริลักษณ์มวยไทยหรือว่าเลขาหมาน้อยนะครับพิกัด133ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกองเกียรติมา 132.8 ขาดไป.2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยาก็มา 133 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยาจะดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับก้องเกียรตินี้เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่บุญลานนามวยไทยเนี่ยครับมีอาจารย์บุญยสิทธิ์เมฆสวรรค์บำรุงนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเสือตัวปูนเสือตัวที่11นะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดุดันมาศอกสู่รุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเป็นมวยเข่าประเภทเปิดเกมทรงแข็งแรงนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยานี่เป็นนักชกจากอุดรธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ศิริลักษณ์มวยไทยนะครับมีทางด้านหมาน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นหัวหน้าคณะมีสสสลาวุธเพชรพนมพรนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับยอดวิทยานี่เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงค้ำแทงนะครับศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธรวดเร็วนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีมาศอกสวนรุนแรงนะครับคู่นี้ก็3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยาก็ชนะ1ฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ฝ่ายนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้เป็นทางด้านก้องเกียรตินะครับดูว่าได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมพลคนสมุยนะครับวันนั้นยอดวิทยาไปเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับสุดท้ายก็เลยแพ้ให้กับทางด้านก้องเกียรติไปนะครับฝ่ายล่าสุดที่พบกันมานี่เป็นทางด้านก้องเกียรติฝ่ายแดงนะครับที่เอาชนะคะแนนทางด้านยอดวิทยามาได้นะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยาซึ่งการเตรียมตัวนี่เต็มร้อยแน่นอนนะครับทางด้านยอดวิทยานะครับเป็นทางด้านยอดก้องเกียรติด้วยซ้ำไปนะครับเที่ยวนี้มาเข้าเวรแทนทางด้าน แป่งนกเขากม11นะครับที่ไม่พร้อมนะครับแจ้งถอนไปโปรโมเตอร์ไปดึงเอาก้องเกียรติมาเข้าเวรแทนนะครับก็ดูว่าการเตรียมตัวของก้องเกียรติเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดวิทยานะครับ เรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยาที่เคยแพ้มาในไฟล์ล่าสุดนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยาพอพนมพรนะครับวันนี้ดูการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับไฟล์ที่ผ่านมาการเตรียมตัวเป็นรองนะครับก็เลยแพ้ไปนะครับวันนี้การเตรียมตัวดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้องเกียรติทอผ่าน49แก้แค้นได้สำเร็จนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินยอดวิทยา19ครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยาพอพนมพรครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับที่ศึกมวยไทย7สีนะครับในวันนี้มองไปที่ฝ่ายคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงพลอยขาวสอสละชีพนะครับเลทหลังช่างเป็นต่ออยู่ในราคา11-8นะครับมวยชอบที่มวยไทย7สีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่2ฝ่ายแดงนะครับพลอยขาวสอสละชีพครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ